โดนโดนโดนวิ่งไปแล้ว โอ้ เอาใหญ่แล้วครับ ขี้ตังขี้ตัง
โอ้
โอ้ยดูไซครับดูไซโอ้ เปิดขวาเปิดขวาแล้วตังแล้ว โอ้ยระวัง
นี่ครับ
นี่ครับสวย
โอ้ยตะปานครับคนแรกครับผมประเดิมแล้วครับ
อืมอืม
มีเหยื่อไหมมีเหยื่อไหม
อืม
มีเหยื่อไหมมีเหยื่อไหม
อืม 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 โอ้ เกาะเรื่อยๆครับนี่ครับ รอน้ำลง นี่ครับเราใกล้ถึงแล้ว โดนครับ
แล้ว
<laughs> โดนแล้ว ตาแดงตาแดง
ว้าวเปิดคลิปโอ้โหสวยๆครับ นอนเอาเรื่องแล้วทุกคน
เซิร์ฟอยู่นะครับ สวัสดีครับพบกับผม MR. PARN นะครับกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้เรา on tour มาอยู่กันที่ บ้านในไร่นะครับแต่แถวนาท่ายนะครับจังหวัดพังงานะครับเรามี นัดกับนี่ครับ สุภาครับผม พี่ติงนะครับพี่ติงครับ มาในเสื้อของสุภาปาภัยนะครับวันนี้
มาครับนี่เสื้อหมานเสื้อหมาน
นี่ สุภาครับ
สวัสดีครับผม
หนุ่มน้อยหน้ามนครับคนตกปลา
วันนี้มาเป็นหัวหน้าทีมครับผม
นี่ครับผมสุภาจะพาไปเชือดไหมวันนี้ดูก่อนนะครับอ๋อทีเด็ดของสุภาวันนี้จะพาไปไหนครับ
ถอยปากคลองในไร่ครับผม
นี่ครับผม
ถิ่นของน้าอั๋นครับผมไม่ใช่ถิ่นผม แต่ว่าพาพี่ๆมาครับวันนี้
<laughs> นี่จะตามไปชมกันดูนะครับว่าวันนี้จะบันเทิงไหมนะครับจะบันเทิงหรือบันไล เดี๋ยวเราชมกันดูนะครับ โอเคตอนนี้ก็เดินเข้าหมายก่อนนะครับหมายแรกก็เป็นปากคลองนะครับปากคลองบ้านในไร่ นะครับก็เอาเหยื่อ MR. PARN มาลองนะครับเหยื่อตัวใหม่นะครับตามไปชมกันดูครับ ลุง นี่ครับเราใกล้ถึงแล้ว ทีเอานั่นนะเขา นะครับ ดูดิ โอ้ขอนไม้ไปดู โดนครับ
เอาแล้ว
<laughs> โดนแล้ว <laughs> ตาแดงตาแดง
ไอ้ยะเปิดคลิปว้าวเปิดคลิปโอ้โหสวยๆครับ
นี่ครับ นะครับ
หนอนเอาเรื่องแล้วทุกคนหนอนเอาเรื่องครับผม
หลอนมีชีวิตครับผม
หนอนนาปานครับผมหนอนมีชีวิตครับ
แต้มแรกครับ
นาจริงเอา
นี่ครับเดินเกาะเรื่อยๆครับนี่ครับ โหลน้ำ
เหยื่อมีชีวิต
ปลาตัวเลขครับผม
เหยื่อนี้เหยื่อนี้ ดูไหมตึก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 มาแล้วใช่ดี ตัวแรก
ปลานะครับนี่ กล้องนะครับ มองตาแดงนะครับ กัดเหยื่อแบบนี้
นี่มา
นะ เกินกล้องเกินกล้อง ใหม่ครับเอาใหม่ นี่ครับปลาคลอง <laughs> อย่างที่เห็นครับ กระมงสองตัวข้างฟานพี่ติงนะครับ ปลาพลาดไป10 โล
เดินไปกลับ
<laughs> นี่ครับวันนี้มา น้ำจังหวะน้ำขึ้นนะครับ จังหวะน้ำขึ้นเต็มเต็มน้ำ ก็ถือว่ามีตัวนะครับ มีตัว นี่ก็เดินออกจากไม้ครับ เราจะไปที่ไหนนะนน
ไปบ้านอ่าน
ไปบ้านนี่ครับยูทูบเบอร์คนดังแห่ง
ของไร่
ของในไร่นะครับพังงา เราจะไปบุกถึงบ้านเลยครับวันนี้ ไปบุกบ้านอาหารกันนะครับ
เปิดกล้องบอกว่าน้องจะได้คลิปส่วนนี้ไปด้วย
ครับ วันนี้เชิญอาหารแล้วครับ ด้านหลังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายโมงกว่าวันนี้มากับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ น้องๆครับ น้องปานช่อง MR.
ครับผม
PARN ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
น้องติ่งครับนี่น้องเชษครับคู่ขาผม
ครับผม
<laughs> แล้วก็นี่ครับขาประจำกระชังขี้ตังแมนหมายเลข2 น้องอ้อนครับผม
พี่ตังแมนสอง
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะยกคนขึ้นกระชังกันนะครับ ผมได้ขออนุญาตเจ้าของกระชังไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องออกตัวก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้มีหลายท่านอยากจะขึ้นกระชัง แต่ว่าเจ้าของกระชังเขาไม่เปิดโอกาสให้ขึ้นนะครับ ตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าจะขึ้นให้ขอเป็นรายๆไป ผมก็ทำตามพี่เขานะครับ เพราะผมไม่ใช่เจ้าของกระชังนะครับ ก็ต้องขออภัยหลายท่านด้วยนะครับ ที่อยากขึ้นแต่ผมไม่สามารถพาขึ้นได้นะครับ แต่ส่วนของน้องๆนี่ผมขอไว้พี่เขาบอกว่าตามสบายครับ นี่วันนั้นเราไปเจอกัน
ว่าอะไรอีกเนี่ย
จมไหม โอ้โห
บ๊ายบาย
ตามปีเขาไป
โอ้
ใช่เลย
ขึ้นก่อนนะ
โอเคครับ
โอ้โหรวบเลย เอาคันมาเอาของมา ผมไปก่อนนะ
นี่ช่างมันเนี่ย
ดูดีๆนะ
ไปทางไหนทางนี้เหรอ
นะ
ทางนี้เหรอ
น่าจะเละๆมานะ คือได้เลยไปเลยไปเลยไม้มันดูอ่อนๆนะแต่ว่ามันแข็งแรงไว้ก่อน
ลอง
แต่ว่าดูอันที่แบบเขามาทำไมหน่อย
น้องมันจะมาเอามีเหรอ ไม่มีตัวก็มีตรงนี้
ใช้เหยื่อปลาเผาล้างชิ้นเล็กๆ โอ้ยอยู่ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่ครับ ตอดครับตอด ตอดแต่ไม่อยู่ ถอดครับถอด อยู่ ดอกหมากนี่เลยพี่
ตอนนี้ขึ้นกระชังมาแล้วนะครับ อากาศร้อนมากครับ มาครับ ไป ช่วยน้องๆเขาตกปลาขี้ตังกับภูเก็ตกันดีกว่าครับ
ถอดครับถอด โดนโดนโดน
เอาแล้วโดนไปหนึ่งบ้านยายอ่อนแรงนะโดนไปหนึ่งแล้วครับ
วิ่งไปแล้ว
เอาเลยครับ
บ้านยายอ่อนแรงจะ
นปาน
โดน
วิ่งออกมาแล้วไหมเดี๋ยว
นปาน
จะวิ่งออกมาแล้วยัง
ไม่เห็นสวิงสักอันนึงเดียว
อะไรครับ กี่ตังแน่นอน
เอาแล้วครับ
น้องปานโดนก่อนแล้วครับตอนนี้
เอาเลยครับนปาน
กี่ตัง
นปาน
โดนตังแล้วครับ
นปานนปาน
เฮ้ยกระมุงกระมุง
กระมงเหรอ
เอา
โอ้กี่ตังกี่ตัง
กี่ตัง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 
กี่ตัง
ผมไม่ต้องช่วยแล้วครับน้องเขาได้แล้วครับ
กี่ตังหนังสือ
นี่ครับมาแล้วครับโอ้ย
กี่ตังหนังสือครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย ไม่ได้เอานู่นมาแล้วอัน
โอ้ย
มีระวิงไหม
ไม่เอาไม่ลืมไว้อยู่บนรถโอ้
เอาเลยครับ
ยกเลยใส่หน้าอ่อนไหมอ่ะ
12
โอ้คือตายหนังสือ
อุ้ย
12เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
น้องอ่อน
12ฟูโล
นี่สวิงอยู่นี่
12ฟูโล
โอ้ไม่ได้12งูหลอกยกได้ยกเลยน้องบ้าน
โอ้ย
ยกตั้งบนไม้ก่อนยกตั้งบนไม้
โอ้ ยขี้ตังหนังสือครับ โอ
โอ้
หนึ่งแล้วครับหนังสือ
้ย
ย
ครับผม
โอ้
นอนแล้วครับ
ย กดมันไว้ครับกดหัวมันไว้
โอ้ย
จับไปเน้นนะปานจับไปเน้นนะ
โอ้ติดแต่ปลาอยู่ครับ
จับไม้มันจะแทงเอา
ไม่ใช่อันจับนี่
โอ้
โอ้นจับหน่อย
ย
เดี๋ยว
โอ้แล้วครับ
เอาได้ไหมไฟฟ้านะ
ถุงมือ
เอาแล้วครับนั่งไว้ครับน้ำมัน
นี่ครับไว้สุปลาจับให้ครับที่ตังแมน2
โอ้โห
โอ้ยระวังระวัง
นี่ครับ
นี่ครับสวย
โอ้ยตะปานครับคนแรกครับผมประเดิมแล้วครับ
ผมไม่กล้าจับนะครับ
หนังสือครับทุกคนเอาแล้วตะปานครับ
นี่ครับ
มีทุ่งปลาไหม
มีเยอะด้วยตอนนี้
ไม่ต้องช่วยแล้วนั้นนะ
เดี๋ยว
ขีไม่เอามาเลย
ช่วยปัดโอ้โห เต็มปากเต็มคำครับทุกคน
ปลานี่ชอบรับแค่เว้ย
โอ
วิ่งลอยนะวิ่งลอย
้รับแขกรับแขก
วิ่งลอยเลย
วิ่งลอย
เดี๋ยว เอาโล ติดให้นั้นมัน อย่าดิ้นเลย
เอาแล้
โอ้
วน้าปาน
ย ผมมาทำงานแล้วครับ
นี่มิสเตอร์ปานครับผมจัดไป
นี่ครับ
เอ้าลืมจะวิ่งเชยเลยอะ
โต
พี่ โอ้ลูกกำโอ้ยกี่ตังกี่ตังกี่ตัง
ตัง
โอ้ยโอ้ยโดนครับโดนโดน
หน้าแห้งหน้าแห้งหน้าแห้ง หน้าแห้ง
โอ้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แล้ว
นี่ครับ
เรืออยู่
ตัวที่สองครับ นี่
เดียว
ใส่สวยแล้วครับ
ใหญ่มันกว่านั้นเลย คือว่าใช้ได้แล้วนะ
เข้าเป็นฝูงเลยปานลงได้เลยเนี่ย
มันร้อนใช่ไหมน้องปาน
ใช่ใช่กู
ระวังมือ
ครับผมตัวที่สอง ที่ตังไอเองครับ หน้านางยื้อเลยนะตัว
ไม่ดูมันต่อหัวปลา
โอ้โห
เป็นฝูงปาน
มันรุมเลย
หย่อนข้างๆได้เลยเนี่ย
อ๋อใช้สูตรอ่อยพี่ อ่อย
มาหย่อนได้เลย
นี่ครับท่านผู้ชมตัวที่สองถึงมาทำงานแล้วครับ
ตาเบ็ดเล็กมีไหม
นี่
เปลี่ยนตาเบ็ด
มือออกมือออก ลงไป นู่น
วันนี้น้องปานหมานจริงครับนี่ครับเจอขี้ตังเบ็ดครับปลาหายากนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ครับ
ร่น
ตัวนี้เล่นเบ็ดแรงนะ
ก่อนจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
มันคือขี้ตังเบ็ดนะครับนั่นครับ
ตังเลยครับคนนั้น
ครบทุกตังเลยวันนี้
นี่ครับสามยี่ห้อครับโอ้ย
มาถึงของในไร่แล้วครับ
ยังเลือกขี้ตัง
นี่ครับ
ขี้ตังดอกบูนเพื่อนที่โกได้
สามยี่ห้อครับผมที่ตังเบ็ด ปลาไปแล้ว
<laughs>
ครับอยู่นี่อยู่นี่ ตัวที่สามเป็นขี้ตังเบ็ดนะครับ
ขี้ตังเบ็ดไม่ได้ง่ายๆนั้น
โอ้โห
เขาไปยำอะไรมาเปล่าครับ นี่หมาจังเลย นาติงเริ่มได้แล้วนาติง
ไปพร้อมกันไม่ได้ จุ่มไปทางจอไอ้นี่แล้ว
ซึ่ง
โอ้ยนาเอง
นายเองนายเอง
โอ้นาเองครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
ใหญ่ใช่ไหม
โอ้
ใหญ่ก็ไปแล้ว
โอ้ ลูก บ้าน
ลอยปลาแล้วครับ
เรียบร้อยครับได้แห้งไม้
แต่หน้าแห้งมันกินซ้ำนะ
มันไม่ไหนอยู่
มันไม่จำไม่จำ
อืมอืม
แล้วอะไรไม่รู้ครับ
อืมอืม
เอาลุด <laughs> ลุดแล้ว
มีคนแจ้งมีคนแจ้ง
คนกลางๆแย่ไงนี่ตังนังเอ้ยกินตังนางเองมันไม่ใช่เดี๋ยวได้ดอกอน ที่ตังพริก
อืม เอาใหญ่แล้วครับ
มอง
กี่ตังกี่ตัง
โอ้ หนังสือ
โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม
ตรงนั้นมีแต่หนังสือ
ไอ้ยาไม่มีสวิง
มาลากมานี่
ค่อยๆยกแก
หมดแล้วหมดแล้ว
ค่อยๆยกมาตั้งบนไม้
อันนี้
แล้วก็จับพวกแน่เลยนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
ช่วย
สวยงามครับผมที่ตั้งหนังสือ ขอบคุณครับ ที่ตั้งหนังสือครับ ใหญ่จริงเลย
ลองมันโดดนะ
นี่ครับ วิ่งด้วยเนาะ วิ่งเหมือนกระมงเลย แล้วหมดเร็วกว่าหมด จ้ากว่ากระมงแล้ว
ไอ้เกมาบาได้เลยเดี๋ยวเราวัน
เดี๋ยวป๋า
นักเลงครับ
เฮ้ยอะไรครับหน้า
อ๋อ
โอ้บอบ
ส่งมาทำงานแล้วครับ
อ่านครับ
มาไปแล้ว
เอาบ้านวันมาเช้าไหม
ฮะ
แล้วออนมาเที่ยวเหรอครับ
หลุมนี้ปลาเยอะเหรอครับ
ก็พอได้ครับ
ที่มันไม่ติด
ไม่กล้าลงแล้วก็เดี๋ยวพันมั่วมัน
ลงได้อ่ะพี่
ไม่เลย
ลงได้เวลาเนี้ยมดมันจะได้ต่อเนื่องกัน
อะไรนะ
ไม่ถ้าเหนียวมดมันจะตอมอยู่นั่นเลย มันจะได้ต่อเนื่องพอเหนียวขาดช่วงมันไปแล้ว
มันหาย
แรงร้อยตัวนั้น ปล่อยมันวิ่งหน่อยๆก็บิดเบรก
3:30ครับตอนนี้แขกได้ปลาไปน้องปานคนเดียวนะครับ เจ้าบ้านนั่งเงียบครับ
ครับ
แขกผมโดนอีกแล้ว
หน้าแห้งครับ
ของผมเมื่อกี้
น่าจะใช่ครับไซส์เดียวกันเลย
ครับโอ้โหโอ้ยหนังนายเองครับนายเอง
โอ้ย
นายเองครับ
เดี๋ยวตัวเฮนะท่านหลุดนะ
อย่าแฉงไง เอาเร็ว
ไปแล้ว สวยงามครับสวยงาม
ผ่าน
ดูไฟครับดูไฟโอ้โหเปิดขวาเปิดขวาแล้วตังแล้ว
ท่านลองกินลองกินนั่นพุ่งใหญ่เลยนะ
ติง ติงทิ้งบ้านแล้ว
ตรงนี้ก็บันเทิงแล้วครับลองกินลองกินครับ
ผมเพิ่งกินเลยนี่เลย ร้อยมันนั้น
มีเหยื่อไหมมีเหยื่อไหม
โอ้ตรงนั้นโดนความบันเทิงแล้วครับกินปลาหน้าแห้ง ลองกินลองกินครับผม
โอ้
น้องปาน น้องปานหน้าแห้งไหม
แรง
โอ้
โห
ตาบนไม้ตาบนไม้
โอ้ย
เอาแล้วครับโดนปลาฝูงถล่มแล้ว
บันเทิงแล้วครับ อันตรายครับอันตราย
พุ่งใหญ่เลยนั่นน่ะ
มีไหมครับ
มีฝูงหนึ่งหลายตัวอยู่
มาเร็วๆเลย
ตะวันก็ย้อนลั่งนานเลยพวกมันจะกระจายอยู่ลั่งปลาเนื้อลั่งปิงก็ได้
นั่น
มันจะกระจายอยู่เหมือนพุ่งเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยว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 
เก๋มันเรียกปลาจริงเว้ย
อยู่แล้วพี่เจ๊
โอ้เต็มทุ่งแล้วโว้ย
เอาพ่นเยอะนะ
โอ้โห ทำยากเลย
เอาเลยมาพี่เจ๊
โอเคครับวันนี้กระชังบ้านในไร่นะครับกับการตามหา ปลาขี้ตังนะครับนี่ครับขี้ตังหนังสือขี้ตังเบ็ดนะครับปะปนกันไปวันนี้ สนุกเลยครับ นี่ พี่ติงครับ ปลาครับถุงมัน หนังสือขี้ตังเบ็ด
เฮ้ย
นี่ครับ นาหันครับ
ครับผม
นี่ครับเป็นไงบ้างวันนี้
อับอายขายขี้หน้าครับ
<laughs> นี่ครับนาหันเบ่งปลาให้เกกนะครับวันนี้
แบ่งวันนี้ปลาผมบ้านผมรับแขกอย่างเดียวเลยครับเจ้าบ้านอดครับกลับบ้านมือเปล่าครับแต่ว่า
นี่ครับผม
ก็ดีใจนะครับน้องๆเขาได้ปลากลับบ้านไม่ผิดหวังครับก็เดี๋ยววันหลังค่อยมา หากันใหม่ครับหาขี้ตังกันใหม่
นี่ครับนาหันปลามาวันนี้สำเร็จครับผมในการล่าขี้ตังนะครับก็ต้องขอขอบคุณนาหันนะครับ
ครับผมครับครับ
พี่เชษครับ นี่ครับ
ผมครับ
ดูยิ้มอยู่
ครับผม พี่เก๋ครับ <laughs> คนหมานก็มาหลังเพื่อน
คนเวียปลา
โอ้
คนเวียปลาเขาเยอะ
เต็มตังเต็มตัง สุภาครับ
ครับผม
เป็นไง
มาช้าแต่มาอยู่ครับผม
บันเทิงครับวันนี้
บันเทิงมากครับ
สุภาพาไปหมาน
พามาหาขี้ตัง
นี่ครับพี่ติงครับผม
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้ปลาแกง
ได้บันมือครับวันนี้โหแรงดีมากครับผมโอเคครับก็เซตนี้จบเพียงแค่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาหารนะครับที่ปามาลากิตังวันนี้นะครับก็ อาหารเอามาปลาไม่กินนะครับ
พาทำชื่อเลย
สุปานะครับพี่เชษครับนี่ โอเค
สลับครับ